บสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู่ผู้สุคนเด้อค่ะเด้อมาอีกแล้วจ้ามื้อนี้มายามมื้อแลงประมาณตอนนี้นะ มาดามถ่ายวิดีโอตอนนี้ต่อประมาณ6 โมงนะคะเอ้ยประมาณทุ่มหนึ่งทางเมืองอังกฤษนะคะ ประมาณ1 ทุ่มกว่าๆนะจ๊ะมาดามสิพามาเบิ่งดอก Strawberry พี่น้องจ้า นะคะเสียงมาดามก็สิสตอสตอแน่แต่ว่าบ่ได้แบบว่าสตอแบบ เกินเหตุนะคะพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งเลยค่ะกำลังจับลูกจับดอกแล้วพี่น้องเด้อสตอลอยฟ้ามาเบิ่ง ขึ้นมาเลย นี่เด้อพี่น้อง นี่นะคะ นี่คือ Strawberry ดอก Strawberry พี่น้องจ้า เห็นเบิ่งงามๆเสียงคนแลนเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะคะ กำลังติดลูกนะพี่น้องจ้านี่กำลังติดลูก กำลังติดลูกเลยพี่น้องจ้านี่ตะเปาะแตแปะอยู่หมองเนี่ย หน่วยเพิ่นเด้อค่ะนี่เด้อเนี่ย ดอกเพิ่นนั่นบานแล้วบานแล้วเพิ่นกับพีดอกออกแล้วบัดนี้ก็ติดหน่วยติดลูกแล้วพี่น้องเนี่ย นะคะ อย่างนี้เลย เห็นบ่ ก็สิได้พ่อให้อีหลาจัสมินได้เก็บกินอยู่ได้อค่ะพี่น้อง นั่น นะคะอันนี้คือต้นหนึ่งก็สิ คันนกบ่มากินก่อนเด้อ <laughs> นะคะอันนี้ต้นนี้ ก็ ติดดอกแล้วค่ะแต่ว่าบ่ทันได้ติดหมากนะคะ ต้นนี้ที่มาดามใหญ่ไหม ใหญ่ไหมนะคะเนาะ ต้นนี้มีแต่ดอกแต่ว่าบ่ยังบ่ทันได้มีหมากเลยค่ะเด้อนี่ล่ะ ดอกเพิ่นก็งามนะพี่น้อง สวยไปอีกแบบนึงเนาะ เอามาเบิ่งต้นนี้เบิ่งอีกต้นนึง อึบนะคะอันนี้ นี่ ต้นนี้ปีกายน้องจัสมินก็ได้เก็บกินแล้วเด้ค่ะ นะคะอันนี้ก็ ติดหมากแน่แล้วค่ะยิ่งแต่ว่าเป็นดอกเนี่ยมันหมากน้อยๆอยู่นะคะ หมากน้อยๆอยู่ หัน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 ลูกหัน นั่นนะคะ ปลูกลอยฟ้าไว้แล้วพี่น้องจ้า นะคะ อันนี้บ่แน่ใจดอก น่ะ แม่นละค่ะเป็นต้นนี่แหละปีกายที่น้องจัสมินเก็บกิน ลมนะคะพี่น้องลมมื้อนี้เย็นเย็นนะคะ ให้มื้อแลงทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งที่เมืองอังกฤษนะจ๊ะณตอนนี้ณตอนมาดามถ่ายทำนะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งอันดอกอัน ไปเบิ่งอัน Strawberry ของยานะคะที่มาดามเปลี่ยนกระถาง นะคะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกเลยค่ะอันนี้ก็ปล่อยมันหอยลอยฟ้าไปจังซี่ล่ะ ลอยไปจังซี่เลยนะคะพี่น้องจ้าโอ้ยเดี๋ยวมาเบิ่งต้นนี้ก่อนพี่น้อง มาเบิ่งอัน ลิ้นมังกรนั่น นะคะพี่น้อง ที่มาดามทายงวดก่อนลิ้นมังกรเพิ่นมาท่านได้เป็น พุ่มใหญ่ปานนี้นะพี่น้องเนาะบัดนี้เป็นพุ่มใหญ่เหรอพี่น้องจ้าบัดนี้มาดามใส่พี่น้องเบิ่งคักๆ นี่นะคะดอกลิ้นมังกรนะจ๊ะ ดอกลิ้นมังกร งามบ่พี่น้อง เมื่อกี้วิดีโอตัดอีกแล้วพี่น้อง มาเบิงมาเบิง นี่นะคะ พุ่มบ่หน่อยเลยพี่น้องพุ่ม นี่เลยค่ะ พุ่มใหญ่ สวยงาม เสียงลม มาดามมักปลูกดอกไม้ที่ว่ามันขึ้นสุปีพี่น้องถ้ามันขึ้นได้สุปีหรือว่า อายุของมัน2 ปี 3 ปีขึ้นไปจังซี่มาดามมักค่ะเพราะว่ามันดูแลง่ายแล้วก็ เฮาบ่ต้องซื้อดอกไม้ดูนี่นะคะหรือว่าใบเม็ดมันโลนแล้วมันขึ้นเองสั่นมาดามมักมักค่ะ งามเนาะพี่น้องเนาะ มาดามย่ำมื้อแลงมามาดามก็สิกินข้าวแล้วมาดามก็สิมาย่างเล่นอยู่ในสวนนี่แหละค่ะพี่น้อง ย่าง ซองเบิ่งดอกไม้มาร้องเพลง ให้ดอกไม้ฟังแน่นะคะ โอเคจ้า <laughs> โอเคเดี๋ยวพาไปเบิ่ง อีกต้น Strawberry อีกต้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ Madam Nuch UK นะขอนแก่นโฮมสไตล์แบบบ้านๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและ Subscribe นะคะค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งต้น Strawberry อันยา นะคะที่มาดามเปลี่ยนกระถางไปคลิปก้อนๆนั่นแหละค่ะนี่ ต้น Strawberry ซุ่มนี่สิเป็นหน่วยน้อยๆนะคะ หน่วยน้อยๆแต่ว่าหวานนะคะนี่ ดอกก็สิน้อย นะคะพี่น้องที่มาดามเห็นๆอยู่นี่ ดอกก็น้อยๆ นะคะ อันนี้ว่าท่านได้ติดซ้ำไป นี่นะคะ ดอกยังเป็นตออ้อแต้แอะอยู่นะคะพี่น้อง ก็ได้หลายดอกอยู่นะคะ ก็ต้อง รอลุ้นต่อไปนะจ๊ะ แม่ดามปลูกใส่กระถางไว้ นะคะ นี่คือต้น Strawberry ของย่าแม่ยานะคะ แม่ยาก็เสียไปแล้วแต่ว่าต้น Strawberry ก็ยังอยู่นะคะพี่น้อง หันเบิ่งก็ได้พ่อได้กินหอดเล่านะคะพี่น้องจ้า เรามักแม่ยานี่เป็นคนมักปลูกต้นไม้ต้นไหลเด้อพี่น้องเด้อ มักปลูกของกินทุกอย่างเลยเดี๋ยวมื้อใดมาดามสิมาเว้าสู่ฟังดอกเด้อ นะคะ พี่น้องจ้า เสียงอันน้ำตกออกจากอันค่ะมาดามโอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มาดามนำแน่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลาย ๆ จ้า Madam Nuch UK นะขอนแก่นโฮมสไตล์แบบบ้านๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและ Subscribe นะคะ